ปัญหาที่พบบ่อยเวลาลูกค้าทำป้ายหน้าคลินิกเนี่ยคืออะไรครับ
ที่เจอบ่อยสุดเลยคือสสจสั่งให้ไปแก้ป้ายคลินิกใหม่ ส่วนมากเวลาคลินิกทำป้ายหน้าร้านเนี่ยก็คงจะอยากให้มีข้อมูลครบอยู่แล้วว่าคลินิกเราชื่ออะไรแล้วก็มีให้บริการอะไรบ้าง หลักๆเนี่ยก็จะใช้เป็นคลินิกจุดๆๆให้บริการเลเซอร์โบท็อกซ์รักษาสิวปรับรูปหน้าไปเลยสสจก็จะมองว่าคำพวกนี้มันจะเข้าข่ายเป็นการโฆษณาทางการแพทย์เข้าข่ายการโฆษณาบริการนั่นเอง
แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีอะ
วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยก็สามารถปรับตัวคำพูดได้เลย คือเรายังสามารถให้ข้อมูลได้อยู่ว่าคลินิกเราอ่ะให้บริการอะไรบ้าง ยกตัวอย่างถ้าเป็นโปรแกรมที่เป็นพวกตัวยาอย่างเงี้ย ปกติเราจะใช้คำว่าโบท็อกฟิลเลอร์เมโซหน้าใสไปเลย เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นคำว่าโปรแกรมโบท็อกโปรแกรมฟิลเลอร์อย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเป็นบริการที่รักษาแล้วเห็นผลทันทีเลย อย่างเช่นการกดสิวอย่างเงี้ย เราจะสามารถใช้คำว่าบริการกดสิวได้
อืมอย่างนี้นี่เอง
เวลาออกแบบป้ายเนี่ยก็ต้องระวังการเลือกใช้คำกันด้วย เพราะว่าผิดแม้แต่คำเดียวเนี่ยก็อาจโดนสั่งรื้อถอนป้ายใหม่ได้เลย
ต้องการปรึกษาเรื่องการจัดตั้งธุรกิจคลินิก ดูรายละเอียดได้ที่